เข็ดกับทุกสิ่งที่เจอเข็ดกับทุกสิ่งที่ได้รับ เห็นไหม โอ้ my god เย็ดแปด อุ้ยชิต โอ้พระเจ้า Holy shit เฮียทัวจีในสัตว์ ว้าวชัยมินนำมันตัวไปอีโต้คุยเอ้ย เจอทัว ไอ้เชี่ย
น่าจะเหลือเนี่ยให้ข้ามมาสองตัว
ตามมาแล้วกันนะ
ทำเลยทำเลย
ข้ามมาแล้วสองตัว
วิ่งมาดักเลยวิ่งมาเลยวิ่งตามพี่มา
ผมไม่มีเลือดว่ะ
ไอ้เชี่ย
น็อกหนึ่ง ตายหนึ่ง
แล้วมันวิ่งให้อยู่
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหนึ่งตาย
ตายหมดแล้วหมดแล้วมีอยู่110ว่ะ
มันด่ากันหรือเปล่า
เจ็บมาก โอ้ไม่บวกกันอยู่สองตีเว้ย
เออว่ะ
โอ้โหโคตรเยอะ
โดน
โอ้ยคูณสอง
ไปยิงไปก็เปลืองกระสุน
มีอีกตีนึงขับรถมา
โดน
อีกตีนึงเห็นปะ
โอ้โหเหี้ยนี่มันบวกกันกี่ตี้แหละ
นี่ไง
มันไม่ยอมเดินวะ โดน ตาย
ตาย
เออ
พี่มอไซค์ตายหมดแล้ว
เหลืออีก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 ตัวขวาตัวขวายังไม่ตายตัวขวาเนินตัวขวาเนินยังอยู่ตัวหนึ่งนะ
เจ็บตัวนี้ถาเจ็บ
ตามพี่กิน
น็อก
งั้นผมอ้อมไกลให้
ต้องไม่ต้องพี่ตามพี่
โอเคโอเควิ่งอยู่
ข้างหน้าหัวแตกไปแล้วตัวหนึ่ง มันไม่มีหมวกสองตัวเลย เหลืออีกเหลืออีก
เหลืออีกตัวเหลือตัวเดียว
อุ้ยผมดาว เจ็บแล้วเจ็บนะ
ตาย ช่วย
มันจะไปฆ่ากูแล้ว
ไม่ได้ว่ะบอสกูก็โดน นี่คือภัยทีมเราเองนี่แหละเฮีย สัตว์คาน้ำเฮียอะไรขึ้นมา ไอ้สัตว์โอ๊ย
โอ้ย
ไอ้เชี่ยเพื่อนมันยิงกูไอ้สัตว์
นัดเดียวพอเกือบตาย
โอ้ย สัตว์มากไป เอาไปคนละนัดไป
นอกโกดังตัวหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้วนอกโกดังเจอแล้ว
ตรงรถ
นอกโกดังตายหนึ่ง น็อกตัวหนึ่ง มันไปช่วยเพื่อนอยู่ฝั่งขวา
งามหน้าแล้วไงเลือดไม่เต็ม
เจ็บมากตัวนึงตัวช่วยเพื่อนอะ
ตัวเป็นพกน็อก
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ดาวดาว
วิ่งวิ่งเข้าด้านหน้ามาแล้ว
เนินเขาลงมาเห็นปะ
ฝั่งเอ็น ฝั่งเอ็นฝั่งเอ็นอยู่โล่งๆเลย
ตายหมดในโกดังตายหมด
ข้างนอกข้างนอกฝั่งนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บอสในโกดังมี snipe บอสมาเช็คก่อนอะไปเช็คให้แป๊บนึง ดูมีมั้ยศพนี้สกา ศพนี้ M16 ว่ะ
ต้องการกระสุน
มีเกาะ เลเวล3มีกระสุนด้วยมีทุกอย่างครบเลยเนี่ยมีคูณ4ด้วย เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว คาตายคาตาย
โอเค
หินอ่ะหินข้างหน้าหินตัวนึง
เฮ้ยเชี่ยสองตัวบอส น็อกตัว สามตัวบอส น็อกสองบอสน็อกสองน็อกสอง
น้อยตัว อ้าวเฮียกดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว บอสไปฟันอะไร
ตายตัวหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
เออสวย
เย็ดเค
ต้องเหลืออีกตัวบอส
ตายแล้ว
เออ ต้องเหลืออีกตี้
อิตี้มันฆ่าได้แล้วไอ้พวกนี้มันฆ่าแล้ว
มีคามีคามีคา มี กูบอกแล้วเฮียได้กินทนายก่อนไหมกูยิงให้ ตายตายแล้วเก็บเลย โดนกูโดนกูโดนกูโดน
น็อกตัวนึง
เห็นแล้วแล้ว น็อกสองบอสเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หลังต้นไม้ปะ
เออหลังต้นไม้
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
มาระเบิดแล้ว
สองตัวสองตัวสอง ไป
น็อกบอสน็อกเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวต้นไม้ล่างต้นไม้ล่าง
อ๋อเห็นแล้ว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 
ล็อกอยู่
ตาย
ก็เป็นตัวคายิง ปาสโมกไปเฉย
มีอะไรปลาหมดเหรอพี่บอส
มี เนินหน้าเราบอสเนินหน้าเราคานอยู่คานอยู่ โดนหนึ่งนัด มีตัวในขวามือขวามือ
น็อก
ไป ไป เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว เนินหน้าเรากำลังวิ่งมาชาร์จ เย็ดแค่มาดิ
ว้า
หมู่บ้านนี้น่าจะมี อ๋อ อะไรของรถมันวะ
อะไรของคนขับมากวะ
เออ
ไอ้เหี้ย กูว่าขับของกูตรงๆว่าวะ
โอ้ มันมีเนิน
แต่ว่าตาย
เฮ้ยข้างหน้าใกล้เลย
เฮ้ย
น็อกตัวหนึ่ง
ดาวเฮ้ยโอ้โหตีหนึ่งเลย
ตายสอง ตายสาม
ดาว
อีกตัวอยู่ไหนหา ตายสี่
ตายตายตาย
ตรงนี้ต้องมีคนไป ไปดิวไปแล้ววะคันหลังเหรอ
<laughs> โอ้โห
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์แม่ง ห่วย
คันหลังคันหลัง
<laughs>
ไม่น่าหยิบระเบิดได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ทำไมเรายังไม่ตายชอบ
ดรอปไหนวะน่ะ นู่นไง
เนี่ยติ๊กให้
โอเค
ยอดอะ
คิดคิดถึงวันแรกเลย
อะไรวะ
ที่ถึงวันแรกแล้ววะ
คุณจะพูดไม่ขาดคำเลย อ๋อ
เอา
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้บั๊กแล้วน่ะเกมบั๊กวะเนี่ย เกมบั๊กเหรอหรืออะไรวะเฮ้ย
ออกตัวก็ไป
โอ้ยรถซ้ายสี่ แต่มันโดนที่อื่นยิง
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
อ๋อ
ต่างเข้า
น็อกสาม
โอ้ยโดนวงโดนวง
น็อกสี่
สู้เขา
ไม่มีที่หลบอ่ะ
ไม่ได้ว่ะเพื่อน
ก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่มีที่หลบ เอื้อ
อื้อหือ
ยอดปะ
เห็นคลิปไปนั่นที่แม่งขับมอ
ไม่ได้ดูทาง
ปวดหัว เอา กูออกไปจากตรงนี้ทีจะอ้วกเลย
จำบ้านริมน้ำตรงนี้ได้ปะแคมป์ปะ
ตกเขา
เออจะอ้วก
อย่าไม่ความมาโถ
ฮัลโหล
ปวดหัวเลย
จะได้ไปแคมป์ในน้ำแล้ว
เช็คสภาพหน่อยเช็คสภาพยังอยู่ไหม มันใช่ไหมเนี่ยเอาคายิงเนี่ย ไอ้เหี้ยใครมีปืนกลยิงดิ
อย่ายิงเองอย่ายิงเองอย่ายิงเอง
หิน
เอาเอ้ยหิน
เว้ย
คนขับเริ่มไม่ใช่ละ ไอ้ดอก
แล้วมันหายไปไหนแล้วมัน
หายไปไหนวะ
ตัวล้มตายแล้วคา
ล้มหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ล้มสอง ริมน้ำริมน้ำริมน้ เคลียร์เองนะ
ไอ้สัตว์โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนไหนยิงวะ
น็อกไปแล้วไปแล้ว
ริมน้ำอีกตัวบอสริมน้ำอีกตัวหนึ่งในน้ำในน้ำ
ริมน้ำสุดท้าย
โอ้ย
ไอ้เย้ยไอ้น้ำไอ้สัตว์
ไอ้เชี
คือตรงนั้นมัน่ยืนยิงได้แล้วเหรอวะ
ย